ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับเกม Genshin Impact นะครับ ก็ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะฮะ ของ กิจกรรม ดวงดาวแห่งอนาคตนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะจะเป็นเควสสุดท้ายนะครับ ที่ เราจะไปทำกันนะฮะ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันว่า เควสสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลย ก็ อันนี้ผมก็ทำไปพร้อมกับทุกคนนะครับ เพราะว่ามันทำได้รอบเดียวนะครับ ผมยังไม่ได้ไปลองเลย ก็เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะฮะว่า ต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ หลังจากที่เราเก็บดาว ย้ำนะครับว่าต้องผ่านทั้ง 6 ภารกิจก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ ก็คือต้องเก็บดวงดาว ให้เศษดวงดาวครับ ให้ได้ครบ 6 ชิ้นก่อนนะฮะ ถึงจะ มาเควสที่ 7 นี้ได้นะครับ ก็ เริ่มแรกเลยนะฮะ เราจะได้รับเควสมานะครับ แล้วก็ให้เราวาร์ปมาที่เดิมนะฮะ มาหา NPC ตัวเดิม ตรงนี้นะฮะนี่ ส่วน NPC ตรงไหนที่เดิมครับ น้องคนนี้ฮะ นี่ จากจุดวาร์ปนะฮะ จุดเมื่อกี้นะครับ ให้เราเดินลงบันไดมาทางขวาเนี่ยนะฮะ เราจะเจอกับน้องบานูยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เจอดวงดาวแห่งอนาคต 6 ดวงแล้ว เย้เยี่ยมไปเลย ที่นี่ก็อัญเชิญดวงดาว สุดยอดดวงดาวแห่งอนาคตได้แล้ว เป็นยังไงวะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตื่นเต้นตื่นเต้น น้องดีใจมาก <laughs> พี่ชายเตรียมตัวให้พร้อมก่อนออกเดินทางนะ อาจมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ตอนอัญเชิญดวงสุดยอดดวงดาวแห่งอนาคตก็เป็นได้ ทุกครั้งที่หนูทำเรื่องพิเศษบางอย่างชอบมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นตลอดเลย เอาแล้วไง หนูจะเตรียมพร้อมไว้ตลอด พี่เองก็ต้องระวังตัวด้วยนะ ได้เลยได้เลย ว่าตอนหนูยิงธนูทองอลามเหินฟ้าที่บ้านจู่ๆลานบ้านก็ระเบิดตุ้มเลย ถ้ามีแอปเปิลผ่านครับ มา ข้ามหนูก็เซามาออกไป ถ้าไม่มีแอปเปิลฝ่ามาข้าม หนูก็เซามาออกไป ทั้งสองคนต้องแย่แน่เลย อะไรของน้องเนี่ย <laughs> หวาอันตรายเกินไปแล้วนะ ไพมอนตกใจมากเลยนะ แต่ถือว่าพี่วางใจได้เลย ปกติแล้วปัญหาต่างๆก็พอจะควบคุมได้หมดเลย น้องมองโลกแง่ดีนะ <laughs> แล้วว่าระเบิดตุ้มเลยนะนี่ปัญหาใหญ่พอควรเลย ไม่มีอะไรหรอกนะ พวกพี่อย่ากลัวไปเลย พอเตรียมพร้อมแล้วก็ไปเจอหนูตรงที่ทำสัญลักษณ์เอาไว้บนแผนที่นะ หนูไปก่อนละ น้องรีบ น้องรีบ ฉันไม่ได้สังหรณ์ไม่ดีเลยเดี๋ยวเราต้องระวังตัวหน่อยแล้ว ไปมอนนี่ก็ คำพูดไปมอนนี่ก็อันตรายทุกครั้งนะ พ่อกับยายหนูเนี่ยนะไปมอนเนี่ย จะพาไปเจอเรื่องเสี่ยงตายเนี่ย เอาล่ะไปกันไปกัน จุดหมายต่อไปนะฮะเราเข้าไปในป่านะครับ ก็ ให้ว่ามาที่ดันเจียนนี้นะฮะแล้วก็ขึ้นไปบนเขานะครับ น้องอยู่ตรงไหน โอ้เหลือแค่กลไกสุดท้ายแล้ว แต่ทดสอบสุดท้ายคราวนี้ดูง่ายแฮะคราวนี้ ใช่แล้วกลไกที่หนูเคยเจอก่อนหน้านี้ซับซ้อนกว่านี้เยอะเลย บางครั้งก็ต้องรอหลายครั้งกว่าจะเจอวิธีแก้ไขได้โอ้ เธอแก้เถอะนะถ้าบิบิโตะเธอไม่ช่วยน้องหน่อยเหรอ ชอบประสบการณ์ของหนูแล้วก็ไกลครั้งนี้คล้ายกับกลไกเก่าระดับต่ำที่ซาลมาชอบเก็บกลับมาที่บ้านเลยน่าจะเป็นแบบที่ใช้กุญแจกลไกครบหมด ก็ปลดล็อกได้นะ หนูกับซาลมาแล้วเพื่อจะไปทำเรื่องสนุกสนุกในสถานที่สนุกสนุกที่ น้องเป็นแนวชอบหนีออกจากบ้านนะฮะดูทรง ชอบก่อความวุ่นวายแล้วก็ชอบหนีออกจากบ้านด้วยนะฮะ ถ้าจะเป็นการออกตามหาดวงดาวแห่งอนาคตในคราวนี้การได้สร้างพล็อตเรื่องสำคัญกับซาลมาในเวลาปกติหรือจะเป็นการที่ได้เจอกับเรื่องไม่คาดฝันมากมายก็ตามทุกอย่างสนุกสุดเปลี่ยนไปเลย น้องนี่ สุดยอดเลยนะ ต้องเดินวนเวียนแถวประตูบ้านทุกวันแล้วทำแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆทุกวันแบบนั้นก็น่าเบื่อแย่เลย น้องเป็นพวกไม่ชอบความจำเจนะ ไปมอนไม่น่าเห็นด้วยเลยนะ เรื่องเซอร์ไพรส์ก็คือน่าจะเจอน้องเนี่ยนะฮะเซอร์ไพรส์สุดละ ทีนี้เลยหนูกับพวกพี่ต้องเป็นเพื่อนที่ดีกันได้แน่ๆน้องใจเย็นนะน้องนะ แต่มีเรื่องที่หนูต้องบอกไปก่อนนะหนูรู้แล้วว่าการออกไปเล่นข้างนอกมันสนุกแต่ก็อันตรายเพราะว่าหนูเลยเตรียมตัวมาอย่างดี เดี๋ยวนะน้องแล้วน้องไม่บอกอะไรบ้างเลยเหรอ น้องกำลังตกเรานะดูทรง ถ้าบิบิโตะเราก็ นะ เห็นเด็กผู้หญิงอ่อนแอ เป็นไม่ได้เลยนะฮะ <laughs> แต่ละช้อยให้เลือกนี่พระเอกมากนะฮะ โอเค ลุยเลย ใส่ดวงดาวทั้ง6ดวงลงไปนะฮะแล้วก็
裁きの雷。
เรียบร้อยฮะสู้ฮะ
律令、呪言。
ประเด็นคือ ตีไม่ได้ด้วยนะไอหมาตัวนี้
律令。
น้องแอบไปดูสถานการณ์มานะ <laughs> ทิ้งเราสู้อยู่คนเดียวเลยเนี่ย อ๋อแต่ พี่ชายคนนี้คือซาวมานะฮะ โอ้ที่แรกผมนึกว่าเป็นเด็กผู้หญิงทั้งหมด อ๋อแอปเปิลก็คือ แอปเปิลคือน้องเสือคนนี้นะ <laughs> น้องเสือตัวนี้เองนะเนี่ย แอปเปิลเป็นห่วงเธอนิดหน่อยนะก็เลยตามฉันออกมาด้วยก็รู้ๆกันอยู่นี่ว่าเจ้านี่เชื่อฟังแต่เธอกันกับแม่เท่านั้น จะเกลี้ยกล่อมยังไงก็ไม่ยอมกลับไปเลย นั่นสินี่มันเรื่องอะไรกัน หรือว่าบานูจะรู้จักกับสมิงคอยาวที่จู่ๆก็โผล่ออกมานะ แถมเรียกว่าแอปเปิลด้วยแต่ยังมีคนที่จู่ๆก็ออกมาพร้อมกับสมิงคอยาวนี่นี่มันยังไงกันแน่เนี่ยนั่นสิ พี่ชายหนูจะแนะนำพวกพี่รู้จักเอง คนที่จู่ๆก็โผล่พูดพล่ามาคือซาลมา ใน50สิ่งที่นักวิชาการพเนจรต้องรู้ที่หนูให้พี่อยู่แล้วนะก็เขียนโดยซาลมาเนี่ยแหละโอ้แม่เจ้า หวังว่าโชคดีแบบนี้อีกในคราวหน้านะ ไม่เอาแล้วน้องๆนะ <laughs> มันจะบังเอิญอะไรแปลกๆแล้วน้องนะ ข้าพเจ้าชื่อเสามาเป็นพ่อในทางชีววิทยาของบาโนโอ้ตายแล้ว <laughs> พ่อลูก แต่เธอเป็นสมาชิกสำคัญอีกคนในครอบครัวของพวกเราเป็นสมิงคอยาวตัวเมียที่สง่างามตัวหนึ่ง พ่อในทางชีววิทยา โอ้ ตายแล้ว ทั้งนั้นในใจของข้าพเจ้านะข้าพเจ้าเป็นเพื่อนที่เท่าเทียมกับบานูส่วนในชีวิตประจำวันนะข้าพเจ้ากับบานูเป็นคู่หูที่แบ่งเบาภาระงานบ้านซึ่งกันและกัน คือสรุปง่ายๆคือเขาเป็นพ่อบ้านนะฮะ อยากเห็นคุณแม่นะคุณแม่น่าจะ น่าจะแปลกไปอีกแนวนะ พ่อก็เป็นเพียงสถานะเล็กๆหนึ่งในบรรดาสถานะพวกนี้และข้าพเจ้ายินดีที่เป็นเพื่อนกับบานูมากกว่าเป็นพ่อโอ้โห พ่อเป็น พ่อต้นแบบเลยนะฮะเนี่ย ต้นแบบแปลกๆ แต่มันก็พูดตรงเกินไป การใช้ถ้อยคำและวิธีการจัดการเรื่องต่างๆของบานูคล้ายคลึงข้าพเจ้าไม่ผิดแต่โดยรวมแล้วบานูเป็นเด็กที่เก่งกว่าข้าพเจ้ามากตายแล้ว ตัวอย่างเช่นข้าวยำที่เธอทำนั้นอร่อยกว่าข้าพเจ้าเป็นหมื่นเท่าแค่นี้ก็ยอดเยี่ยมมากพอเดี๋ยวนะ คุณพ่อมีข้าวยำกินด้วย น่าอร่อยอ่ะ ดังนั้นตัวข้าพเจ้าจึงหวงแหนเวลาที่ใช้ไปกับเด็ก ที่ยอดเยี่ยมและมีชีวิตชีวาแบบนี้มากๆ ทุกครั้งที่นึกภาพว่าเธอต้องเข้าไปเรียนในสถาบันใช้ชีวิต ที่ต้องไปนั่งกุมขมับในห้องวิจัยจนดึกดื่นทุกวันผมเริ่มหงอกแต่อายุยังไม่ถึง40กินข้าวไม่ตรงเวลาจนขาดสารอาหารข้าพเจ้ารู้สึกปวดใจเหลือเกิน เป็นพ่อที่ติดลูกเหมือนกันนะเนี่ย ก่อนที่บานูจะเข้าสู่สถาบันข้าพเจ้าย่อมต้องคว้าทุกโอกาสเอาไว้เพื่อสร้างความทรงจำอันแสนสนุกสนานไว้ให้กับบานู การเดินทางค้นหาดวงดาวครั้งนี้ก็ออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์ครั้งนี้เหมือนกัน ยังเคยศึกษาเรื่องกระแสพลังและกลไกมาบ้างเลยใช้กลไกที่มีอยู่แล้วมาปรับวางนิดหน่อยนะ สามารถจะมาถามหน่อยทั้งตอนที่ตามหาดวงดาวแห่งอนาคตก่อนหน้านี้และเมื่อกี้นี้คุณเป็นคนเรียก monster พวกนั้นมาหรือเปล่า เปล่านะมันเป็นเรื่องบังเอิญต่างหากผมว่าจะไม่รอบคอบเองนะว่าเธอต้องเจออันตราย โอ้ตายแล้ว <laughs> คุณพ่อคุณลูกไม่ต่างกันเลยนะ <laughs> แต่ที่จริงแล้วฉันให้แอปเปิลแอบตามเธอไปนะส่วนนักผจญภัยคนนี้ฉันว่าฝีมือเขาเวอร์วังขนาดนั้นก็ <laughs> เราเก่งเกินชาวบ้านธรรมดา ก็เตะตาเรามากนะ <laughs> ดูทรงแล้ว น่าสามารถใช่เป็นคุณพ่อที่ไม่ได้เรื่องเอาซะเลย <laughs> หนูทำไมหนูว่าพ่อหนูอย่างนั้นล่ะลูก ถ้ามีฉันกับแอปเปิลคุณจะทำยังไงเนี่ย ฉันก็ได้เดินทางกับฉันเดินทางกันไปเป็นเวลานานแล้วนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันเจอพ่อแปลกประหลาดแบบนี้นั่นน่ะสิ แปลกประหลาดนั่นแหละความแปลกประหลาดเป็นหนึ่งในคติ เป็นหนึ่งในบุคลิกของข้าพเจ้าและคำวิจารณ์นี้ถือเป็นคำชมที่ดีที่สุดของพระเจ้าแล้ว โอ้แม่เจ้า ครอบครัวนี้ใช้ชีวิตกันยังไงนะนี่อยากเห็นทั้งบ้านอย่างเลย นี่เป็นส่วนหนึ่งของพล็อตเรื่องด้วยเหรอ ใช่แล้วไม่งั้นโลกแสนอึดอัดแห่งนี้ข้าพเจ้าจะไปต่างอะไรจากคนธรรมดาธรรมดาคนอื่นล่ะ สุดยอดนะครับ เป็นบุคคลตัวอย่างของความแปลกนะครับ ถึงคำพูดและการกระทำของข้าพเจ้าจะแปลกประหลาดแค่ไหนก็จะเป็นคนธรรมดาในโลกที่ใบ ใหญ่อยู่ดีข้าพเจ้ามีอิสระที่จะพูดเรื่องไร้สาระซึ่งทั้งปากไม่ใหญ่ไม่ ทรงอำนาจไม่มี แม่เจ้า เป็นเรื่องสิ้นสนุกต่างๆ ใช่โดนซาม่าหลอกล่ะทุกครั้งที่เขาพยายามกลบเกลื่อนอะไรเขาเริ่มจะพูดเรื่องไร้สาระแบบนี้ทุกที ขอถามหน่อยสิสุดยอดดวงดาวแห่งอนาคตของฉันล่ะ ก่อนหน้านี้สามารถบอกว่าถ้ารวบรวมดวงดาวแห่งอนาคตได้ครบทั้ง6ดวงและปลดล็อกกลไกสุดท้ายได้จะสามารถอัญเชิญสุดยอดดวงดาวแห่งอนาคตได้นี่สุดยอดดวงดาวแห่งอนาคตของฉันอยู่ที่ไหนกันล่ะ นั่นน่ะสิ ไปไกลแล้วน้องอุตส่าห์พาวกกลับมาได้เลย ไม่ต้องห่วงครับนี่ฉันไม่ได้หลอกแสดงว่าทุกครั้งหลอกนะ คุณพ่อแสนดี แกล้งน้อง ดูสิสุดยอดดวงดาวแห่งอนาคตอยู่ที่นี่แล้ว ปั๊มหยิบสตาร์คอนออกมาจากกระเป๋าเลยไม่ว่าหนู จะรู้ดวงดาวแห่งอนาคตก็หมดแล้วนี่คือสุดยอดดวงดาวแห่งอนาคตที่ข้ามผ่านทะเลดวงดาวก้อนใหญ่แล้วก็เขตอยู่ข้ามวาโนดูสิ ภายนอกมันมีดาวสีขาวทรงประกายอยู่ดวงหนึ่งใช่ไหมล่ะ ดาวดวงนี้เกิดจากการรวมตัวกันของดวงดาวแห่งอนาคตที่พวกเธอรวบรวมกันมาเป็นสุดยอดดวงดาวแห่งอนาคตของเธอ ลองแนบหูฟังตรงขอบสีดำนั่นดูสิทะเลดาวกำลังคุยกับเธออยู่นะ โอ้นี่คือสุดยอดดวงดาวแห่งอนาคตที่ สิบานูฟังนักเดินทางก่อนก็ได้นะ วันนี้กำลังพูดเรื่องสาระไปเรื่อยเปื่อยนะเนี่ย นี่ไม่ใช่สตาร์คอนที่พบได้เกลื่อนตามชายหาดลีเย่หรอกเหรอ <laughs> ไปมอนก็ปากตรง <laughs> นี่สามารถชื่อสตาร์คอนนี่เป็นชื่อของมันที่อยู่ในพล็อตเรื่องอื่นเหรอ <laughs> คุณพ่อก็แถไปได้นะ ฉันเรียกว่าปัญญาแห่งบานูแต่ทุกคนเรียกมันว่าอาเยชาชาออสโพสเปกตัส ตายแล้วแต่เก็บมาจากกองขยะด้วยนะคุณพ่อทำทุกอย่างเพื่อน้องเต็มที่เลยนะแต่เป็นการทุกอย่างแบบแปลกๆ คุณจะสามารถดวงดาว โอ้ย เอ๊ะหลอกกันทื่อๆแบบนี้เลยเหรอนั่นน่ะสิ ทุกคนต่างมีวิธีมองโลกเป็นของตัวเอง มองโลกแบบพ่อนี่ก็ ประหลาดไปนะ ครับการยอมรับวิธีมองโลกแบบอีกแบบมันก็เป็นเรื่องที่ สนุกออกไม่ใช่หรือไง นั่นสิแต่สีข้างถลอกแล้วมั้งเนี่ย ฉันมองมิ้นในกระเป๋าของนักเดินทางว่าเป็นโมราเนี่ย นั่นสิทำไมไปมอนอย่าไปเผลอกับเขาสิลูก ฉันคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็คงมีความสุขมากในระหว่างการเดินทาง ทำไมเรามิ้นในกระเป๋านักเดินทางมันเยอะมากเหรอไปมอน ส่วนท่านโปรดวางใจถอยเป็นตัวข้าพเจ้าเองก็ไม่มีทางพูดเรื่องไร้สาระเกี่ยวกับโมล่าเหมือนกันฉันจะไม่เฉยเรื่องจ่ายค่าตอบแทน คำขอที่ทั้งสองท่านควรได้รับด้วย ได้โปรดรับสิ่งนี้เอาไว้ขอบคุณพระท่านที่ช่วยดูแลบานูในช่วงนี้ข้าพเจ้าจดจำเรื่องนี้ไว้ในใจเสมอ แล้วเราขอลืมได้ไหมล่ะเนี่ย เอาละครับก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราว ประหลาดประหลาดนะของพ่อลูกนะ ซาลมาบานูแล้วก็ น้องแอปเปิลนะครับน้องสมิงเท้ายาว ผู้แสนงงงวยของเรานะ น้องมานั่งงงๆอยู่ข้างๆพ่อลูกนะดูพ่อลูกเขา แถกันไปแถกันมา <laughs> ทาบิบิโตะนักเดินทางของเรา ก็ยืนงงกันไปนะครับ <laughs> ไอ้พ่อลูกสองคนนี้มันอะไรกันนะ <laughs> ก็เอาละครับสำหรับ กิจกรรมนะฮะการเดินทางค้นหาดวงดาว ประหลาดประหลาดนี้นะ <laughs> ก็ จบลงไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับใครที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ยังอุตส่าห์ดูกัน ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ หมดแล้วนะครับกับภารกิจสุดท้ายนะฮะแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์นะครับสิ่งที่อยากรู้นะฮะหรือสนใจ อยากพูดคุยกันนะครับก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบทั้งในคลิปทั้งในคอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ